ขับรถมาไกลนะฮะ300กิโลนะครับ ไม่ใช่รถยนต์นะ มอเตอร์ไซค์ จาก
จากจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีอำเภอ
ทองผาภูมิครับโอ้โหมัน3-4 ช่างครับผมหมดไปเยอะแล้วมันไม่หายอ่ะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคาบูลูกนี้ขับรถมาไกลนะฮะ300กิโลนะครับ ไม่ใช่รถยนต์นะ มอเตอร์ไซค์นะครับ300กิโลอ่ะมารู้จักเจ้าของรถไปด้วยมาครับเชิญครับมาตรงนี้เลยครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อต้นครับผม
อ้าวต้นใหญ่ต้นเล็กผมเป็นต้นเล็กแล้วต้นเหมือนกันนะครับเดินทางมากี่ร้อยโลครับ
<laughs> ครับ 340กว่ากิโลครับ
จาก
จากจังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุรีอำเภอ
ทองผาภูมิครับเลยครับชายแดนเลยครับประมาณนัก30กว่ากิโลถึงชายแดนเลย
ออกชายแดนแล้วชายแดนแล้ว ถึงชายแดนเลย
ข้ามพม่าเลย
มารถอะไร
มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ ออกมาจากทองผาภูมิ
ก็
ตอนไหน
คร่าวๆเราประมาณตี 3
ตี 3
ครับก็
ครับ
ขับมา
ความเร็ววิ่งความเร็วเท่าไหร่ครับ200 มอเตอร์ไซค์
มัน โอ้ก็อยากจะมาอยู่ขนาดนั้นแหละแต่ว่ามันมาได้แค่ประมาณสัก70 60 70 80เพราะว่าฝนตกตลอดทาง
ได้ข่าวเห็นเมื่อกี้บอกว่ามียกชุดกันฝนทิ้งไปแล้วชุดหนึ่ง
ทิ้งไปแล้วครับซื้อใหม่แล้วครับ
ขาด ใช่ไหม
มาซื้อใหม่ที่ชัยนาท
สุพรรณชัยนาทอ๋อโอเค นะครับ
ชัยนาท
ขบูลูกเดียว
ใช่
ทำไมถึง ยอมที่จะมาไกลขนาดนี้
โอ้โหมัน3-4 ช่างครับผมหมดไปเยอะแล้วมันไม่หายอ่ะ มันไม่หายอ่ะ
ถามสิ ไม่หาย
โดยทำไมถึงไม่ส่งเชอรี่มา
ครับ
ทำไมผมถึงต้องมาเอง
อืม
เพราะว่าผมจะได้ดูด้วยจะได้ศึกษาด้วยว่า มันจะถ้าเกิดว่าต่อไปมันมีปัญหาอะไรเราจะได้แก้เองได้บ้างจะได้ไม่ต้องมาอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าผมส่งเชอรี่มาผมส่งมาได้
ครับ แก้ไข
แต่ผมถามว่าส่งไปซ่อมคือจบ
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ผมไม่สามารถรู้ปัญหาได้เลย
อ่า
อย่างเงี้ยผมมาดูการทำงานของช่างอย่างเงี้ยฮะผมไว้ใจที่นี่
ครับ อืม
มาดูการทำงานที่นี่ถ้าผมเพราะว่าคืออาจจะมีการสอนผมบ้างเล็กๆน้อยๆ
ครับ
ที่ผมกลับไปแก้ปัญหาของตัวผมเองได้เพราะว่า
แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ผมอยู่ไกล
ครับ
และที่สำคัญที่นู่นที่อูมันแก้ปัญหาแบบแค่
อาจจะยังไม่เข้าใจหลักการเรื่องคาบู
ใช่ครับผม
นะครับอู่ทุกอู่อยากซ่อมรถอยากจะให้ดีอยู่แล้วแต่บางทีด้วยประสบการณ์ด้วยความเข้าใจ
ถึงได้ต้องมาเอง ใช่ใช่ใช่ คาบูลูกเนี้ยกับรถคันเนี้ย
อ่าฮะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ
มีท่อส่งแก๊สมาด้วย
ใช่เมื่อก่อนมันติดแก๊ส
<laughs> อ่า
ผมหาว่าผมไปซ่อมเนี่ยผมหมดมาลูกเนี้ยหมดไป3-4 พันแล้ว ซ่อมนู่นซ่อมนี่ไม่รู้ซ่อมอะไรให้ผม
นะครับ ก็ไม่จบ
แต่ผมถามว่าไม่ได้เรื่องเอามาใช้ 3-4 วันเป็นอีก 3-4 วัน 2-3 วัน 5 วันเต็มที่สูงสุด10
ครับ
วันอาการเหมือนเดิมเป๊ะ
การเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมา
มันไม่หาย
สตาร์ทกันนะครับเมื่อกี้อาจารย์ใหญ่ลองมาดูให้แล้ว นะครับอาจารย์ใหญ่ก็บอกคร่าวๆแล้วว่าต้อง ทำอะไรบ้างเนาะ นะครับโอเค
คือระยะประมาณสัก70 กิโลถึง80 โลเนี่ยผมหมดน้ำมันไปแล้วอ่ะอยู่ประมาณ700กว่าบาท
70 โลนะ
ครับ700กว่าบาท70 โลเนี่ย
โหดมาก
มันสูบแล้วมันไม่ได้กินแล้วมันสูบเลยอะ
ถ้าเราสังเกตควันตรงนี้ครับ ก่อนที่จะมาเนี่ยที่ผมขึ้นเทครั้งแรกเนี่ยรอบเครื่องเนี่ยมันอยู่ประมาณ เกือบ 1,500 รอบสูง นะครับเกือบ 1,500 นะครับแล้วก็เดินไม่นิ่งนะครับเดินไม่นิ่ง นะครับสังเกตควันนะควันจะออกเป็นลูก นะครับควันจะออกเป็นลูก วงกว้างเดินควัน นะครับเดี๋ยวจะเร่งรอบสูงให้ดู
เร่งเลยเร่งอยู่นะแต่เวลาขับเนี่ย
เห็นไหม แต่พอปล่อยแล้วไม่ได้
เวลาขับเนี่ยช่วงที่เราระหว่างการขับมันขับไม่ได้เลยพี่มันปุ๊บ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 ตลอดเลย
ครับ ก็แบบนี้นะครับมาแล้วก็ต้องเอาความรู้ไปด้วยนะ
มัน ครับ
เราแจกความรู้ฟรีที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเดี๋ยวตรงไหนที่ผมไม่เข้าใจอาจารย์ใหญ่จะลงมาสอนเองว่าคันนี้จะทำอะไรบ้างสำหรับคาบูลูกนี้จะทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับในส่วนของลูกลอยด้านในนะครับซึ่งน้ำมันเกินมานะครับน้ำมันเกินมาเกือบเต็มศูนย์ตรงนี้นะครับ
เต็มครับผมมองดูจากบ้านแล้วที่ตอนที่ใช้อยู่ก็เต็มครับขึ้นมาเต็มเลยครับ
ตรงนี้ก็คือเต็มจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้นะครับน้ำมันต้องอยู่ตรงเส้นนะครับ
ครึ่งเดียว
ใช่จะมีเส้นอยู่ตรงกลาง
อันนี้ขึ้นมาเต็มเลยครับที่ดูที่บ้านที่รถนะฮะ
ครับ นะครับ ในส่วนของลูกลอยนะครับโช้ควันนี้เห็นบอกว่ามีสปริงหายด้วยเดี๋ยวจะหาสปริงเสียบให้เดี๋ยวเปิดมาดูก่อนนะครับ นมหนูช่อง1กับช่อง2นะครับคาบู1กับคาบู2นะครับ ตัวนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของเบอร์นมหนู นะครับเดี๋ยวจะถอดออกมาดูนะครับนมหนูต้อง เบอร์ ช่องที่1นะครับเบอร์ต้องน้อยกว่าช่องที่2นะครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเลย
ตรงนี้เป็นเข็มปรับอากาศ นะครับตัวนี้ปรับไม่ได้ ปรับได้แค่ไหลไปเฉยๆนะครับไม่สามารถปรับให้ชัดเจนละเอียดได้ นะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องดู คาร์บูเรเตอร์เนี่ย หลักการของคาร์บูเรเตอร์หนึ่งท่อแต่ละท่อมีความหมายหมด
ครับ
รูแต่ละรูมีความหมายหมด
ครับ
บางรูนะครับเมื่อสตาร์ทเครื่องนะครับต้องมีการปล่อยอากาศหรือปล่อยน้ำมันผ่านช่องตัวนั้นไป
ครับ ครับผม
นะครับสปริงนะครับความแข็งค่า K ของสปริง
ครับ
นะครับที่เขากำหนดให้มาเนี่ยคือค่าที่ดีที่สุดเราใช้สปริงดัดแปลงเข้าไปก็ไม่สามารถที่ทำให้คาบูใช้งานได้
ครับ ครับ
นะครับ สำคัญอีกตัวหนึ่งตัวนี้ฮะ ข้างในจะมีกรอง
อื
ข้างในจะมีกรองรถที่ไม่ได้ใช้นานงานมานานๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือกรองจะผุ
ม
พอผุเสร็จปุ๊บเนี่ยไอเศษกรองเนี่ยไปอุด
ครับ
น้ำมันเดินไม่ดีเข้าไม่สะดวก
ครับผม
นะครับพวกเวกัมท่อต่างๆนะครับเป็นที่เป็นผ้าบับเบอร์ปั๊มลมต่างๆพวกนี้สำคัญ
รั่วด้วยน้ำมันรั่วออกมาด้วย
นะครับตรงนี้เดี๋ยวต้องเช็คให้หมดเลยนะครับประเก็นก็ต้องจัดการให้หมดอ่ะโอเคครับเดี๋ยวมาดูกัน นะครับตรงนี้คือ ชุดไฟนมหนูเดินเบา ถ้ามันใช้ไม่ได้ ตัดออกเลย คนที่ใช้รถคาบูนะครับผมบอกเลยนะครับ
มันไม่มีผลใช่ไหม
ตัวนี้นะครับนมหนูเดินเบาตัวนี้จะช่วยในเรื่องของรอบเดินเบา
อ๋อ
นะครับแต่ตอนนี้ ที่อาจารย์ใหญ่จิ้มไปบอกว่าตรงนี้มีรั่วแต่ว่าตัวนี้มันใช้งานไม่ได้ตัดออกไปเลยครับไม่ต้องไปต่อแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ต้องใช้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใช้แล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวโช้คตัวนี้นะครับว่าเกิดปัญหาหรือไม่นะครับเพราะว่าเวลาเราเร่งคันเร่งตัวนี้ต้องกดน้ำมันโช้คขึ้นมาฉีดเข้าไปในร่องตัวนี้
ครับ
ในการสตาร์ทนะครับเดี๋ยวเราผมจะลองดึงดูเอากล้องข้างในเห็นไหม ดูซิว่ามีน้ำมันกระเซ็นขึ้นมาไหมมีไหม อ้าวมีนะเห็นเป็นฟองอยู่เห็นไหม ใช่ไหม มีมาไหม กล้องพยายามมองหาอยู่นะครับอ้าวมีนิดหน่อย ไม่ชัดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันสำหรับคาบู Z20 คันนี้นะครับจากทองผาภูมิกาญจนบุรีขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ ครับผมตอนนี้คาบูนะครับ Z20 นะครับจากทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีก็เรียบร้อยแล้ว นะครับก็มี การแก้ไขหลายจุดเลยทีเดียวนะครับทั้งตัวฉีดแรงดันน้ำมันด้วย นะครับเจ้าของรถครับเชิญนิดนึงนะครับแนะนำนะครับก็คือว่ารถที่เป็นคาบูเรเตอร์นะครับควรที่จะเหยียบคันเร่งก่อนสตาร์ทเหตุผลก็คือว่าเราจะเครื่องยนต์จะได้ไม่กินในเรื่องของไดสตาร์ท
ครับผม
นะครับดึงน้ำมันนะครับดึงเหยียบคันเร่งนะครับ1 2นะครับก็สตาร์ทเครื่องก็จะติดนะครับ วันนี้ก็ปั้มกันหลายชั่วโมงเลยจากทองผาภูมิ
เอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
นะครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
ใช้ได้ครับ
จบ
สวยเลย
นะครับรอบคันเร่ง นะครับก็กลับมาอยู่ที่รอบประมาณ 1,000 นะครับประมาณ 1,000 นะครับ900 ถึง 1,000 นะครับ ก็เรียบร้อยครับส่งกลับบ้านขับมอเตอร์ไซค์มา340 กิโลตั้งแต่ ตี 3นะครับ
ใช่ครับ
ผ่าน ถนน ทั้งภูเขา
สารพัด
<laughs> ไม่เจอแดดเลยวันนี้เจอแต่ฝน
เจอแต่10 ล้อกับน้ำ
เจอ10 ล้อกับน้ำนะครับจะกลับเลยไหมหรือว่ายังไง
กลับเลยครับกลับเลยครับกลับเลยครับ
ไม่กลับแล้วนะทองผาภูมิจะไปเลยต่อ
โอ้ไม่ไม่ไม่ แต่น่าจะถึงก็น่าจะประมาณสัก
น่าจะ
ตอนนี้เวลาตีว่า4 โมงเย็นประมาณ3 ทุ่ม
ประมาณ3 ทุ่ม นะครับก็ต้องขับอย่างระมัดระวังนะครับตอนนี้ฝนตกตลอดทางเลยนะครับในส่วนของคาบูนะครับ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อย
Z20 คันนี้ก็เรียบร้อยจบ
ๆครับผม
นะครับได้ความรู้อะไรไปบ้าง
โอ้โหได้เยอะเลยเยอะเลยครับ
จริงๆเป็นช่างด้วยนะเป็นช่างแต่ก็คือดูในส่วนของมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์
นะครับจูน Z พง Z พันสารพัดนะครับคาบูรถตัวเองเรียบร้อย
ไปไม่เป็นเลยครับ
ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็ดูแลให้อ่ะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะประกอบยังมีชุดไฟเดี๋ยวให้อาจารย์ใหญ่ดู
ครับผม
นะครับอีกหน่อยนึงนะครับอาจารย์ใหญ่อาจจะ
เขาให้ติดมาด้วยเดี๋ยวเขาจะดูให้
ให้ติดมาด้วยครับผม
ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวนะครับส่งคาบูตัวนี้นะครับกับทองผาภูมินะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรถยนต์ที่เป็นคาบูเรเตอร์รถเลโทต่างๆนะครับบางท่านเปลี่ยนคาบูนะครับก็ยังเสียดายคาบูลูกเดิมเนาะนะครับเอามาปรับปรุงมาดูแลมาซ่อมแซมนะครับนำกลับไปใช้มันจะได้มีอารมณ์ของการเป็นเลโทอยู่
ใช่
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดหลังจากปรับตั้งไปแล้วเนี่ยรถยนต์นะครับก็ยังใช้งานนะครับอาการประหยัดสามารถที่จะทำให้มันกลับมาประหยัดได้นะครับสามารถทำให้รถวิ่งดีขึ้นแรงขึ้นแต่สิ้นเปลืองมากขึ้นก็เป็นปกติของการขับขี่อยู่แล้ว
ครับผม ครับ ครับครับครับ
นะครับก็ขอบคุณมากที่เดินทางมา
โอ้โห
300 กว่ากิโลติดตามใหญ่ยนต์
ก็ต้องขอบคุณ พี่ต้นด้วยครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับสำหรับคาร์บูเรเตอร์นะครับมีปัญหาเรื่องคาร์บูเรเตอร์สามารถโทรปรึกษาที่ทีมงานสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับโทรปรึกษาอาจารย์ใหญ่ได้นะครับจะทำการส่งมานะครับมีทีมออนไลน์รับคาร์บูเรเตอร์นะครับมาดูแลมาซ่อมแซมกัน คาร์บูเรเตอร์นิสสัน Z20 ครับ